เป็นเทวดาก็ยังต้องตาย สาเหตุที่ทำให้เทวดาต้องจุติหรือตายนั้นมีสี่ประการ หนึ่ง ตายเพราะหมดอายุไข อายุบนสวรรค์ในแต่ละชั้นนั้นมีกำหนดไว้อย่างแน่นอน เมื่ออยู่ครบแล้ว เทวดาต้องจุติ สอง ตายเพราะหมดบุญ เทวดาบางองค์ทำบุญมาน้อย จะอยู่ได้ไม่ครบตามอายุของสวรรค์ชั้นนั้น เมื่อหมดบุญก็จะต้องจุติ สาม ตายเพราะอดอาหาร เทวดาบางองค์มัวแต่เพลิดเพลินกับความสุขบนสวรรค์ จนลืมบริโภคอาหารทิพย์ เป็นเหตุทำให้ต้องจุติ สี่ ตายเพราะความโกรธ เทวดาบางองค์มีความโกรธ เผาผลาญใจจนแตกสลายตายไป เทวดาเมื่อตายแล้วก็จะไปเกิดยังที่ต่างๆ ตามกำลังบุญและบาปที่ได้สั่งสมไว้ตอนเป็นมนุษย์ ตราบใดที่ยังอยู่ในสังสารวัฏ แม้จะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมก็ตาม ก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่เรื่อยไป พวกเราโชคดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ก็ขอให้หมั่นสั่งสมบุญ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร